ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่า เหตุผลที่ท่านอาจารย์ต้องตามมาปรับแก้ไขหรือเสริมเพิ่มเติมให้กับบ้านลูกศิษย์ที่ทำฮวงจุ้ยเป็นประจำปี ก็เพื่อจะได้ตรวจสอบความถูกต้องในสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไป ไม่ว่าจะดีหรือเสียหาย ซึ่งที่จะทำให้ฮวงจุ้ยของลูกศิษย์เดินหน้าไปเรื่อยๆอย่างไม่ถอยหลัง
อันนี้ทำแต่กี่แล้ว
ใคร
ผมทำแต่กี่แล้ว
ทำสามปีแล้วอาจารย์สามปีซ้อน
ตามเรื่อง
ตั้งแต่หกสามหกสี่หกห้าหกหกคือแบบทำทุกรอบเลย
ทำคนเดียวแต่แฟนไม่ได้ทำ
ใช่ แฟนก็ทำช่วงโควิดอ่ะ
อ้าวทำไมไม่ให้แฟนทำ ทำคนเดียวเลย
ไม่ได้ปรึกษาไงแบบว่าเขาก็คิดว่าเออเขาอยากทำตรงนี้อะไรเงี้ยเขาก็ทำ
ไม่ปรึกษาใคร
ใช่ไม่ได้ปรึกษาคือจริงๆอ่ะอาจารย์มาตรวจอ่ะคือเขาจะต้องมีการ
แล้ว ที่ถามเนี่ยมีที่เลย
อะไรนะ
อ๋อ ไม่ได้ถาม
ถามไปแล้ว
ถามแล้วเหรอไม่ได้ถาม
เลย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 
อ๋ออ๋อ
ตั้งแต่บัลลังก์ทองคำน่ะนะพี่
เราบอกมาเราต้องเขียนมัน
บัลลังก์ทองคำแล้วก็น้ำประตูเมืองเอ่อแพะหยาง
แล้วก็แพ้หยางด้วยใช่สามรอบ
ตั้งเป้าจะไปทำบัลลังก์ทองคำแต่ยังนี่ไม่ได้
สุขภาพดีไหม
ก็สุขภาพก็ดีขึ้น
ดีขึ้นนะ
ครับ
โควิดก็ผ่านไม่มีอะไร
ผ่าน ไม่ติด
โควิดไม่ผ่านได้ไงท่านอาจารย์ไปทำไซเกตท่านอาจารย์สามปีซ้อน
นั่นดิก็แสดงว่า คือคนอื่นนี่ขายไม่ได้เลยก็มีเนี่ย
ครับผม ก็ล้มไปเยอะครับผม
ใช่
ก็ล้มไปเยอะ
เขาเขาก็ได้บ้านอีกหลังหนึ่งอ่ะเป็นเป็นบ้านบ้านสองชั้นใช่ไหมพ่อแต่ว่า
อ้าว
อืม
คือคือกู้กู้เอา
แต่ว่ายังมันยังมันผ่อนไม่ไม่ยังไม่จบ
ใช่เพราะว่าเราก็เอาบ้านหลังนี้ไปเข้าธนาคารแล้วก็แบบว่ากู้ออกมาแต่ว่าซื้อหลังนั้นน่ะสด
นั่นแหละ
อุ้มทำไมไม่เอาโฉนดมาให้ท่านอาจารย์ดู
ไม่ต้องไม่ต้องแหม ซื้อสดด้วย
โดดแต่เอา
ไม่แต่ว่าเอาเอาบ้านหลังนี้แหละค่ะใช่ค่ะใช่
เอาเอาธนาคารเข้าอยู่ดี ยังเป็นหนี้ธนาคารอยู่ครับ
ยังเป็นหนี้อยู่
เพราะคุณไม่คุณไม่ได้ไอ้นั่นไงคุณไม่ได้เพิ่มสินค้า
ก็จะตรงนั้นก็จะเปิดเปิดเป็นร้านเสริมสวยแฟนทำเสริมสวย
ทำอย่าง
ทำสองอย่างทำแล้วครับ
ใช่ใช่ก็คือแต่ก่อนเช่าอ่ะท่านอาจารย์แต่ว่าตอนนี้คือพวกหนูก็มาทำตรงนั้นแหละ
อืม
เป็นบ้านสองชั้นครึ่งค่ะ
เนี่ยที่ปัญหาที่ติดขัด มันติดขัดด้วยชัยภูมิ ติดขัดด้วยชัยภูมิแล้วเอาจริงๆเนี่ยก็ติดขัดด้วย แพะกับม้าเนี่ยอุปถัมภ์ก็จริง <laughs> แต่มันสามสอง เออ
มีเรื่องทะเลาะอยู่เรื่อยใช่ไหม
ก็นั่นแหละ
ลูกอะ
ลูกลูกปีเถาะ
ได้ลูกก็ช่วยช่วงช่วง
สี่หนึ่งสองอ๋อกระต่ายแปดก็โอ้
ไม่ ลูกอยู่ไม่ครบไง
เอ่อลูกผู้หญิงอยู่กระต่ายแปดอยู่อยู่
แต่ว่าอยู่ไม่ครบไง
อ่ะ แต่ก็ไต่แปดอยู่ตลอด
ใช่ใช่กระต่ายแปด
ใช่กระต่ายแปดตลอดแต่ว่าได้ลูกสาวนะคะที่ว่าแฟนแกไปทำแซเกียลูกสาวเขา
จะได้
มีมีไอเดียในการขายของซึ่งบางทีเด็กแค่ป
อืม
ห้าคือสามารถที่จะทำอันนั้นอันนี้ขาย
เก่ง
คือวันหนึ่งสามร้อยห้าร้อยพันหนึ่งคือเขาขายได้นะลูกสาวหนูอะเออเขาเขามีไอเดียตั้งแต่เด็กเลย
อืม ขายออนไลน์เหรอคะ
ไม่ค่ะขายในโรงเรียน
อ๋
ใช่
แอบ
อ
เพื่อน
โอ้ขายเยอะดิ
ขายกับเพื่อน ไม่ไม่เยอะแต่ว่าเหมือนกับว่า
ไม่ก็คือต้อง ขายได้เยอะถึงสามร้อยห้าร้อยพัน
ขายอะไร
ขายเป็นพวกเรซินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นของที่ว่าเด็กๆชอบเป็นของสมัยใหม่เ
อ๋อค่ะค่ะ
ห้าขวบไม่เป็นลูกเป็นแม่ค้าแล้ว
ออเขาก็
ไม่ค่ะปห้า
ใช่ปห้าใช่ค่ะป
ป
ปห้า
ห้าใช่
ห้าก็สักสิบขวบ
สิบขวบ
ใช่เขาก็มีไอเดียอย่างว่าเอออุ้มไปทำก็ได้ลูกสาวเลยนะ
อืมอืม มีแฟนกินแล้ว
แล้วนะมันเป็นมันเป็นสามแปดไง
อ๋อ
ตอนนี้แกก็ไปซื้อที่ห้องที่ห้องเปล่านี่แหละค่ะที่ชุมพรแต่ว่าแกก็อยากจะเหมือนกับลอตเตอรี่มัน มันเหมือนกับมันได้น้อยลงอะค่ะแต่ก่อนคือพวกหนูจะได้คนละห้าเล่มแต่ตอนนี้มันได้แค่สาม
อ๋อ
ตอนเนี้ย
ไม่ใช่เราขายไม่ได้แต่ว่าของมีให้ขายน้อย
ใช่ค่ะมันมันน้อยลงแล้วตอนนี้
อ๋อ
เดิมเขานอนเสียทรัพย์อยู่ไงเขา
ก็
ใช่
เลยย้าย
แกก็อยากแกก็อยากจะแบบว่ามาทำขายที่อะไรอย่างเงี้ย
อ้าวแต่ก็ย้ายมาก็สามมานอนสองอีกย้ายมาทำไมเนี่ย
ก็เป็นบอกแล้วว่าแกเอาเลย
ย้ายเจ็ดมันมันมันไม่รู้จะไปไหนไงมันมัน
แกดูแก
อ๋อไม่รู้จะไปไหน
มันวนอยู่แค่นั้นนะ
แกดูแบบว่า
ที่แรกก็หันหัวทางนี้เอ้า
อ้าวแกเลิศนะว่าหมาตอนนั้นพอไปทำใจกีกับเออท่านอาจารย์แล้วก็ไปเจอพี่นัทบอกพี่นัททำไมมันไม่ดีขึ้นพี่นัทก็บอกว่าผัวต้องนอนฝั่งนี้เมียต้องนอนคนละทิศนะคนละองศา
ย้ายสามทีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่นี้พอพวกหนูพากันไปนอนไปย้ายที่นอนที่บ้านหลังที่ว่า
มันยังหาทิศทิศนอนยัง
ไม่ อันแรกเลยคือนอนเตียงเดียวกันไม่ได้
อืม
ต้องแยกต้องไปเอาเตียงเล็กที่บ้านโน้นมา
ต้องแยก ใช่เตียงเล็กสองเตียง
ครับ
นอนคู่กันได้แต่อยู่บนเตียงเดียวกันไม่ได้
อืม
เดี๋ยวหาห้องที่มี
แล้วห้องมันจำกัดไม่มีห้องที่เป็นของเรา
จริง
ไม่ถ้าอาจารย์ถ้าเราจะรีโนเวทเอ่อบ้านเป็นยุคเก้าอ่ะ
ไม่ต้อง ไม่ต้องบ้านแปลนนี่แหละอืม
ไม่ต้องเอาแบบนี้นะเอาแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
อ๋อ
มีซากีไปเสียตังค์ทำไมไม่ต้อง
คิดจริงหาเรื่องเสียตังค์อีกแล้วนะ
อย่างมาก
แต่ว่ามันจะเป็นไหมที่ว่าอุ้มแกไม่ได้สวดมนต์อะช่วงเนี้ย แกทำแซกีมาแต่หมายถึงว่าแกไม่ได้สวด
ไม่แต่จีอาจารย์ไม่ต้องสวดมนต์
อื
นะแต่ว่าถ้าพ่อ
ม
แต่แต่ก็
สวด
ไม่มันนอนไม่ถูกเลย
มันหาหาจุดไม่ได้
ที่มันมี
ไม่แต่ถ้าสวดก็จะดีนะอย่างเศรษฐีที่ลาวอ่ะ
ที่มันมีอยู่แค่นี้
ใช่
เขาสวดมนต์ทุกวันเลย
ที่แรกผมว่าเป็นนอนเจ็ดนอนเจ็ดที่ว่าทีแรกอ่ะ
นอนเจ็ดไม่เอา
นอนเจ็ด มันจะได้เป็นเจ็ดแปดมันตรงนี้เอ้าใหญ่ ย้ายก็ไปทับตัวเองอีก
ก็ใช่
S E N W ไม่มี อยู่หน้าบ้าน
ก็นี่ไงมันไม่มีที่ไง
อยู่หน้าบ้าน
ต้องทำ
หรือจะให้ผมไปนอนหน้าบ้านมันนอนบ้านก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว S E แต่ตรงนี้ก็เป็นกินข้าวแล้วนอกจากใหญ่ก็ไม่ได้อีกอ่ะ
อืม
หนึ่งสาม
จะเปลี่ยนจุดไหนได้นะจะได้เปลี่ยน
มันไม่มีที่จะเปลี่ยนเลย
ย้ายท่านอาจารย์บอกย้ายเถอะ
ไม่มีที่จะเปลี่ยนเลย เขามานอนสักมา
ผู้ชายอ่ะนอนเก้า
นอนสามเก้านอนสองเจ็ด
ใช่ นอนเจริญ
สองเจ็ดอ๋อเมนอนเจ็ด
อืมก็มีสองกับเจ็ด
คนสองนอนเจ็ด
อืม
เจ็ด
แล้วตอนนี้ลูกสาวหนูนะ
ต้องชิดเลยใช่ไหมครับผม
ลูกก็นอนกับแม่ได้ลูกเบอร์แปด
เพราะว่ามันไม่มี มี
ไม่เออ
อ๋อ
ใช่ไหม
ไอ
ลูกเบอร์แปด
มันต้องชิดกำแพง
ลูกลูกสาว
นอนสองนี่
ใช่ลูกสาว
นอนสองนี่นอนได้
นอนม้า
แต่ต้องเป็นเตียงเล็ก
เป็นเตียงเดียว
นอนม้า
นอนมา
ก็แยกเอาเตียงสองเตียงผู้หญิงนอนตรงนี้ผู้ชายนอนตรงนี้ลูกนอนกับแม่ได้
ครับ จะเอาตัวเตียงตรงนี้ออกครับ
อืม
ไม่ต้องออกก็ได้ให้ให้ให้ลูกไงลูก
ให้เมย์กับลูกอ่ะ
นอนม้า
กระต่าย
อ๋อให้ ให้ให้แฟนนอน
ตรงนี
นอนเจ็ด
้
อืม
อืม
นอนเจ็ดอ๋อผมมานอนนี่ย้ายเตียงเล็กมานอนนี่โอเคครับผม
อืม อืมอืม
นอนแปดไอ้นอนนอนเก้า
เอาเอาเอาเตียงใหญ่เตียงใหญ่เนี่ย
ค่ะ
นอนคู่กับลูกไป
นอนคู่กับลูก
ลูกนอนคู่กับ
แม่
ไป
ลูก
แม่
ลูกนอน
ไปฮะ
กับลูก
ด้วยกัน
ครับ
ได้ทั้งคู่เลย
ได้จ้ะ
แต่ว่าให้ลูกอย่าไปทับไก่แล้วกันลูกเป็นกระต่ายอ่ะลูก
ต้องให้น้ำมันเอียงไปทางทางทางหกใช่ไหมเอ้ยทางเจ็ด
ไม่เป็นไรสู้
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวแก้เอา
อ๋อสู้
อ่ะสู้ แล้วพ่อย้ายมานี่
ใช่มันจะเจริญตัวเองไง
อ่ะถ้านอนอย่างนี้ดีคู่อ่ะจบ
โอเคครับ
มันเธอไม่ต้องย้ายเองอย่างนะ
เรื่องที่นอน ไม่ต้องย้ายนะ
ครับครับ
เออไม่ใช่แบบรำคาญ
ต้องคิดว่าเจอแล้ว
เดี๋ยวถ้ารอบนี้นะ
ย้ายเตียง
ไม่มัน
ย้าย
ความคิด
ยังหา
เองก็ย้ายผิด
เข้านะเดี๋ยวไปหาท่านอาจารย์
มันหาจุดไม่เจอไงเพราะ
เออก็ ย้ายไม่ถูกอ่ะ
ครับผม
ย้ายจน
มัน
กำลังงง
แกก็สับสนเพราะว่าแกดูท่านอาจารย์ทุกวันน่ะ
เรียกทุกสัปดาห์เลย
ดูอ่ะแต่ว่าแต่ละบ้านมันไม่เหมือนมัน
ทุกวันอ่ะ
ครับ
แต่ละบ้านมันไม่เหมือน
ใช่แต่บางที
ผม
กัน
แกก็อยากจะหาแบบ
ผมก็ว่าเออไปนอนเจ็ดไหมอะไรเงี้ย
ต้นทุนมันไม่เหมือนกัน
เพราะว่าผมทำไดจีมาแล้วผมไม่ไปนอนเจ็ดเป็นเจ็ดแปด
ย้ายเสียทรัพย์
ไม่นี่อันนี้ปรับให้เข้าที่แล้วอ่ะ
อะไรเงี้ย อ๋อครับผม ความคิดมันเจ็ด
ย้ายไปเสียทรัพย์เลย
ความคิดมันเจ็ดทำเยอะ
ทีนี้ทีนี้ ขยับเยอะเลยอ่า
ครับ
อ่า
สาม
เข้ามากินหกเลยดีกว่า
เป็นปู
หน้าบ้านเลยครับ
หน้าบ้านเลย
มันก็ได้เป็น
แต่แต่ให้ปูพรม
ผมนอน
กินบนพรม แต่งแอเรียเป็นห้องไปเลย เนี่ย เอาพรมปู
ผมผมเหลือง
หกกลม
พรมเอ่อ
ผมทรงกลมไหมคะ
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมหรือทรงกลม
ผ้าสี่เหลี่ยม
หรือจะ กินในห้องนั้นได้ไหมจะได้ขยาย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ผ้า
เรียกอะไร
ต้องหก
สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมจัตุรัส
ห้องนั้นประตูมันย้อน
เป็นเป็นดิน
ไม่แต่เปิดประตูอีกประตู
สีเหลือง
นะ
หนึ่งฝั่ง
ประตูด้าน
สีเหลือง
นู้นนะ
นู้น
นะครับจตุรัสเหลือง
ให้ลูกนอนอ่ะดีแล้ว
เออจัตุรัสเหลือง
อ๋อครับ
มันจะเป็น ดินเสริมทองทองเสริม แซกีเขา
โอเค
แล้วภรรยาก็
ผมเสร็จทอง
ภรรยาก็นั่งได้ด้วย
ออกไปกินข้างหน้า
เอ้ยภรรยารวยเลย
ว้า
ยิ้ม
ทำเลยตอนนี้นะ
เล่นได้ยิ้ม
เนี่ย แต่ว่า
ชอบอยู่แล้ว
ไม่ใช่เพราะว่าถ้ารวยนะจะไปหาท่านอาจารย์ที่นั่น
เออ
สามีน่ะไปเดี๋ยวไปบ้านอาจารย์ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยมีแต่ไปที่บ้านภูเขา แล้วก็ไปแล้วก็กลับแล้วก็ไปแล้วก็กลับเนี่ยบอกว่าปีนี้นะอุ้มไม่หยุดไม่ไม่ไปนะพ่อไม่เหนื่อยไม่พูดตรงเลยไม่เหนื่อยไม่บอกงี้เลย
ก็เลยเที่ยวบ้านอาจารย์นี่
อุ้มอยากไปนะพ่อไปคนเดียวไม่บอกงี้เลย
ก็ไป
เออ
ก็ไป
ยังยังไม่
ก็ไป ไม่ไม่ไปไม่ได้
ยังไม่ได้ไปหรอก
อยาก
เพิ่งไปครั้ง
อยากไปคนเดียว
ดีดีดี
ล่าสุด
อยากไปคนเดียวเลย
ดีดี
อ่ะแล้วก็ นั่งตามบุคคลเลย ติดยาปกติ ตีกรอบประตูสีแดง ไอ้นั่นคุณเขา
ประตูนำ
เพิ่มแค่กดปูนะมีฉายเสริมแล้ว
นำนำนำ
ตามข้อมูลนำ
เอาประตูนำ
ครับ
ต้องมีแว่นแก้วอยู่แล้วเอาอ่างดิน
อ่างดิน
เลี้ยง แว่นแก้วในน้ำ
ครับ
ไม่เลี้ยงด้วยดิน ถ้าจะมีก็แค่แช่แช่มัน ในกระกระถางเล็ก ทีเนี้ยที่ที่เขาผิดที่เขาผิดเนี่ย
เอ็น เอ็น เอ็นมี
มันผิดตรงโรงรถ
ขวางหน้า
อืมมันเป็น
ขวางหน้าด้วยแล้วมันเป็นเสือปะทะ
มันเป็นเสืออ้าปาก
มังกร
เสือปะทะมังกร
ลงรถ
ต่อไปต่อไปค่อยปรับย้าย
มาอยู่ฝั่ง
ถ้าเอาสองข้างฝั่งสองข้าง
สลับกัน
ฝั่งหนึ่งทำเป็นใสฝั่งหนึ่งทึบอย่างเงี้ยได้ไหมครับ
ไม่ใช่ไม่เกี่ยว
ไม่ใช่
โครงสร้างเนี้ยมันต้องมาอยู่ด้านขวา
โครงสร้าง
ต้องเปลี่ยน
เนี่ยมันต้อง
ยาก
โครงสร้างเลย
โครงโครงสร้างหลังคารถเป็นเสือคราวนี้คือไปถูกฝั่งมังกรไม่ได้ต้องมาอยู่ฝั่ง
มันต้องมาอยู่ข้างนี้
ย้าย
ขวามือ
ต้องอยู่ฝั่งเสือ
ทั้งโครงเนี้ยมาอยู่ทางนี้
อ๋อฝั่งฝั่งนี้เลยไม่ที่ที่แรกผมจะ
แล้วมันก็ขวางพลังเลย
โยงรถ
ทำโครงอีกข้างหนึ่งแล้วก็ให้ประกบ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่ต้อง
ยิ่งไปใหญ่เลย
ไม่เอา
อ๋อ
ลองแค่ย้ายฝั่งมาก็พอแต่ขยับขยับมา
อ๋อให้ย้ายโอเคโอเคใช่ใช่
ยาวอะไรไปขวางหน้าแล้ว
ครับผม
นะ
อืม
แต่
หน้าประตู
ย้าย
ว่าย้ายซะ
ย้ายฝั่งมาเฉย
ย้ายที่จอดรถ
ย้ายย้ายฝั่งรถอ่า
ย้ายย้ายลงรถ
อ่า
ๆใช่
ย้ายทั้งทั้งฝั่ง
ใช่เดี๋ยวไม่ทำอย่างอื่นเพิ่มเอาแค่นี้แหละ
อืมย้ายลงรถฝั่ง
ห้ามทำใหญ่
ฝั่ง
ฝั่งเสือแทนฝั่งตรงข้ามอ่ะเดี๋ยวฝั่งตรงข้าม
ฝั่งเสือ ตอนนั้นฟังไม่ทันไงพอผมทำปุ๊บผมได้ยินอ้าวฟังเสือตายแล้ว
นั่นไง มันตัดหน้าบ้านเลย
ทำไม่ทันฟังไม่ทัน
ทำไปแล้ว
ที่ตาโตพูดช้าไป ตัวที่ตาโตแล้ว
โอ้ย
ปรับทิศเตาใหม่
ประมาณ
ย้ายน้ำ ไม่มีที่ไว้ ตั้งน้ำในครัวแล้วกันตั้งน้ำกิน ไม่เห็นน้ำเขาเลยว่ะ
ที่น้ำไม่ได้ใส่
น้ำน้ำส่วนมากอยู่ข้างนอกครับ
เขาเขากลัวเพราะว่าเวลาเราออกรายการเราเขา
ไม่ได้ต้องมี
ใช่
ไม่มั่นใจว่า
ใช่
ใช่ใช่จริงๆ
ผิดที่ตาโตอีกแล้ว
เพราะเขาดูบ่อย
ที่เราโตแล้ว
ใช่เขาดูบ่อยใช่
ดีเรื่องนี้ไม่ทำ
เดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวบอกให้
ตังตังตังมันจะน้อย
ดี ดีเรื่องนี้ไม่ท
ต้อง ต้องตั้งน้ำที่การเคลื่อนไหวภายในบ้านเพื่อกระตุ้นการเงิน
รออาจารย์มาชี้
นี่บอกให้แล้วหนึ่งสี่หก
ถ้าเธอไม่ตั้ง
น้ำนี่คือหมายถึงว่าใส่อ่างใส่อะไรเหรอ
น้ำเคลื่อนไหวพวกหินหมุนน้ำพุเล็กๆ
ำน้ำเคลื่อนไหวครับน้ำหมุน
อ๋
น้ำหมุน
อะไร
น้ำ
น้ำหมุน
ก็
อะไร
หาซื้อได้ง่ายๆก่อน
อ
เหมือนโครงการท่าตั้งของท่าน
มาตั้งดีกว่า
มันเคยเคยมีแต่ผมไม่ได้ตั้งเนี่ยมันจะเป็นหินหมุน
อาจารย์ครับ
นี่แหละ
ใช่น้ำหินหมุน
เออนะ
คือคือคุณอ่ะมีมีพลังนะจากแซกีเนี่ยแต่
ครับ
ต้องใช้
คุณเอามาแล้วคุณไม่ใช้มัน
ทำไม่ได้ใช่ไหมทำไม่เป็น
ใช่เพราะว่า
ถ้าเธอไม่ทำให้ภรรยาทำ
ไม่มันไม่รู้อะนะว่าต้องใช้อะไร
นี่ไงที่อาจารย์บอกอาจารย์ต้องต้องตามมาปรับ
ครับ
โอ้ยไม่งั้นไฟไปแล้ว
เนี่ยมัน
คราวนี้รวยแล้ว
ตกลงตกลงนี่หลักๆขายแต่ลอตเตอรี่นะ
ค่าไฟแพง
ก็เสริมสวยด้วยครับให้แฟนทำแต่ผมทำ
ไม่ได้ขายหวยนะ
ไม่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 ผมไม่ได้ขายหวยผมอยากขายอยู่
ไม่ได้ขายหวยค่ะไม่ได้ขาย ขายแต่ลอตเตอรี่
ใช่ไงเดี๋ยวบอกอาจารย์ไม่หมดไง
เออ
ทำก็ทำให้ทั้งตัว
ใช่ใช่คุณบอกให้หมดตอนที่คุณเดินบอกแซกีผมนี่แหละ
ไม่จริงๆอ่ะเมียจะพิมพ์แต่ว่าเมียไม่รู้ว่า
นี่ทับสีอ่ะ
พิมพ์ดีไหม
เออมันเดี๋ยวผมจะทับอีกทีครับมัน
ใช่ค่ะ
มันเกลื่อน
ไป
ยัง
แล้ว
ถึงเพดานใช่ไหมครับ
อ๋อใช่
ใช่ตอนนั้นมาตรวจไง
ร่างแห
เกลื่อนแล้วพอเกลื่อนเกลื่อนสีบ้างแล้ว
แล้วตอนนี้ก็
ทำร่างแห
มัน
ก็ตั้งแต่สิบหกอ่ะ
มันเหมือนไม่เกลือเลยเนาะ
ก็มันจาง
อ๋อ
สิบหกสิบหกจนถึงยี่สิบสามเนี่ยคริสตศักราชอ่ะ
เดี๋ยวเติมใหม่ เดี๋ยวเติมใหม่เติมสีใหม่
แล้วอาจารย์
มันต้องใช้สีสีน้ำมันเลย
อาจารย์เคยบอกว่าบ้านให้สีเขียว
มันจาง
ทุบไปเลย
ไม่ใช่เหรอ
อืมใช่
ตัวบ้านอ่ะ
มันแค่มัน
ต้อง
ก็ไม่เอาสีเขียว
ไม่เงาทีบาร์มันหาย
ต้องเปลี่ยนสีใหม่
เขียวมันเขียวทั้งบ้านเกินไป
เอาสีอะไรดีล่ะ
ให้สีขาวสีครีม
สีขาว
สีบ้าน
ขาวแบบขาวขาว
ขาว ควัน
ขาว
เอ่อ
บุหรี
คอน่ ขาวคอนบุรี
ขาว ควันบุหรี่อ่ะ
สีครีมก็ได้อันนั้นหน้าบ้านมันออกสีครีมครีมป่ะคะ
ครับสีครีมเปลือกไข่
ใช่ค่ะสีครีมใช่อันนั้นเพิ่งทาใหม่ตรงนั้น
แล้ว เขียวนี่ทาเมื่อไหร่เนี่ย
ทาตั้งแต่ที่แรกเลยครับ
ตอน
แรกๆ
ใช่มาที่ท่านอาจารย์
ครับ
แล้วมันไม่
มาเลย
มันไม่เปลี่ยนอ่ะ
อาจารย์ไม่ได้บอกเปลี่ยน
ไม่ได้บอกบ้านสีมา
อ้าวไม่ได้
อาจารย์
เขา
เคยฟังเหรอ
บอกแค่อาจารย์บอกแค่ว่าเปลี่ยนในห้องครัวผมก็ไปทับห้องครัวสีเขียวอ่อน
ใช่เพราะว่า
อ๋อบอกห้องครัวสีเขียวก็เลยทำเขียวหมดเลย
ใช่เพราะว่า สิบสิบข้อที่ท่านอาจารย์ให้มาคือหมายถึงว่าจริงๆบ้านเนี่ยเป็นสีนี้อยู่แล้วค่ะไม่ได้ไม่ได้ทา
อืมทำมาพัดวนชาติ
อืม
ประสาน
แล้วก็โซเชียลเลยครับ
อืม ทำโซเชียล
เขาอุตส่าห์ทำ chandelier สีเงินทองเลย
เขามีตำแหน่ง E ว่างอยู่
น้ำล้างอาถรรพ์
ทำไว้เนี่ยเนี่ยเนี่ย E เนี่ย ปีในเนี่ย ทำอันนี้เลยการงานอาถรรพ์
อาถรรพ์หนึ่ง
อืม
หมูเกินมารวย
อืม ใส่ไอ้นี่ไปด้วย
มังกร เจ้าสมุทร
พระเจ้าสมุทร เกิดมารวย เปลี่ยนซะ
ครับ
โอเคละ มันมันจุดแต่มันต้องจุดประสานมันมันต้องประสานกันด้วยไงแต่ละจุด
มันเล็กมันหาจุดไม่ได้ ครับ
อ่าใช่อืม
แล้วมันไม่ไป
ครับ
เออมันต้องประสาน
พอตรงนี้นอนไม่ไม่ดีไปแล้วเปลี่ยนมา
เนี่ยเนี่ย ถึงยังไงถึงยังไงก็ต้อง มาดูให้ได้ ไม่งั้นเดี๋ยวก็
นี่ก็ลงไว้ตั้งแต่ปีปีหกสามแล้วนะที่เราลงไว้ที่กรุงเทพนะ
เออ อืม
ลงคิวไว้แล้ว
อันนี้ลงให้กับปีหกสามเลยเหรอ
ใช่ลง
ครับ
อืมแต่แต่อาจารย์
ตั้งแต่จริงๆไม่ใช่หกสามด้วยนะพี่นัทอยู่
ตอนนั้นโควิด
มันติดโควิดไง
กรุงเทพอยู่กรุงเทพเลยนะที่ไปลงไว้อ่ะ
อ่ะเอาตามนั้น